สวัสดีครับทุกคน วันนี้ RNP Express นะครับ พามาเดินเที่ยวงานนี้เลยนะครับ Thai Cargo Expo สองพันยี่สิบหก นะครับ งานนี้จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มกราคมนะครับ ก็จะรวมทุกความต้องการรวมทั้งสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งที่ธุรกิจโลจิสติกส์หรืองาน retail อะไรที่เกี่ยวกับการขนส่งนะครับ ในด้านนี้นะครับ อยู่ในงานนี้หมดเลยนะครับ ยังพอเหลือเวลาเนาะสำหรับใครที่อยากตามมาก็ตามเข้าไปดูงานนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่มาไม่ได้นะครับ วันนี้ RNP Express พาเที่ยวงานครับ ไปดูกันว่างานนี้มีอะไรบ้าง ไปกันเลย นี่นะครับ เราจะใช้โดรนทำงานโลจิสติกกันแล้วนะครับ เทคโนโลยีไปไกลกันพอสมควรเลยนะครับ ไม่ธรรมดา ให้โดรนเลยหรือเปล่าที่มันจะแบบว่าเช็คสต็อกแล้วแบบเก็บ record ได้เลยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรอย่างนี้หรือว่ามันเป็นกล้องแล้วก็พนักงานดูผ่านกล้องเรามานั่ง record อีกทีหรือว่า
อ่าไม่ มันมี เอ ไอ ในนั้นค่ะ ตอนที่โดรนเขาบินอ่ะ
ว่า
บินแล้วเขาก็จับตัว คิว อาร์ code ใน คิว อาร์ code เนี่ยมันจะมีระบบให้เราลิงก์กับข้อมูลลูกค้า
อ่า
ตัวโดรนจริงๆหน้าที่ของเขาคือบินแล้วก็ประมวลผล คิว อาร์ code แล้วก็จับภาพไปด้วยถ่ายภาพ
อู้
ใช่
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือที่พิมพ์เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ อันนี้แต่อันนี้เป็นตัวของตัวนี้ เหมือนกันครับคล้ายๆกัน
อืม
ซึ่งสองตัวเนี้ยจะแตกต่างกันแค่ตัวเนี้ย สามารถลากยาวได้แบบนี้ครับ
ก็นี่ครับตัวอย่างบางส่วนนะฮะที่เราไปถามไปคุยมานะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับธุรกิจโลจิสติกส์ของหลายๆคนใช่ ก็คือคุณไม่ต้องสต็อกกล่อง ไม่ต้องมานั่งผลิต ไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบฉันจะต้องผลิตกล่องไซส์นี้มีโลโก้กี่พันกล่องนะฮะ อันนี้แค่ซื้อเครื่องสองสี่สองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่อง แล้วก็ไปปืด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 เอาเลย แล้วมันสามารถใช้กับกล่องทุกไซส์ได้ด้วยเนาะ และสำหรับใครนะครับที่อยากแวะมาหาเราในงาน Thai Cargo Expo นะครับ RNP Express นะครับบูธ เอฟ หก จี นะครับ แวะมาหาเราได้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจในการส่งของอยากส่งของ Express ไปต่างประเทศนะครับ ทั้งทางแอร์ทางอากาศ ทางเรือทางรถนะครับ แวะมาคุยกับเราได้ เราพร้อมส่งได้ทุกทางนะครับ และนอกจากเรื่องการส่งนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ของรางวัลและของสมนาคุณมากมายก่ายกองพะเนินเทินทึกนะครับ มีโปรสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับสำหรับการส่งครั้งแรกนะครับ ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ แวะมาหาเราที่บูธนะครับทำกิจกรรมนิดนึงนะครับ ย้ำกันอีกที เอฟ หก จี นะครับ RNP Express นะครับสำหรับงานปีนี้ก็ สวัสดีครับ ไว้เจอกันงานหน้าครับผม